สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์สุภาษิตบท14ข้อ3นะครับผมให้หัวข้อในวันนี้ว่าริมฝีปากของคนโง่และริมฝีปากของปราชญ์นะครับพระคัมภีร์สุภาษิตบท14ข้อ3ได้กล่าวไว้ว่าในปากของคนโง่มีไม้เรียวสำหรับหลังของเขาแต่ริมฝีปากของปราชญ์จะสงวนเขาไว้ เริ่มต้นด้วยพระคัมภีร์ได้เน้นบอกว่าริมฝีปากของคนโง่มีไม้เรียวสำหรับหลังของเขาคนโง่เป็นยังไงครับคนโง่คือคนอวดดีเปิดเผย คำความโง่ของตัวเองออกมาด้วยคำพูดของเขาแน่นอนครับพระคัมภีร์ได้บอกว่าสิ่งที่ออกมาจากปากก็ออกมาจากใจและในใจของคนโง่จะเป็นใจที่มีความคิดชั่วร้ายล่วงประเวณีการลักขโมยการฆ่าคนผิดผัวผิดเมียความโลภการราคะตัณหาอิจฉาตาร้อนใส่ความคนอื่นเย่อหยิ่งพระคัมภีร์ใช้คำว่าบัดซบด้วยนะครับซึ่งหมายถึงว่ามันมีความชั่วมากมายหลายอย่างที่เกิดขึ้นและสิ่งที่ออกมาจากปากก็ออกมาจากใจหมายความว่าใจของคนเป็นยังไงปากของเขาจะพูดอย่างนั้นและเมื่อพูดออกมาแล้วอะไรเกิดขึ้นครับคนเราเวลาพูดอะไรออกมาต้องรับผลจากสิ่งที่ตัวเองพูดก่อนจะพูดเราเป็นนายของมันแต่หลังจากที่เราพูดแล้วมันเป็นนายของเราและเมื่อเราพูดอะไรลงไปเราต้องรับผิดชอบนะครับและปัจจุบันนี้นะครับเราเห็นว่าสื่อมวลชนปัจจุบันนี้ก็ชอบจับผิดคนครับโดยการคำพูดของคนเพราะว่าอะไรครับเพราะวิธีพูดของคนออกไปก็จะ จัดการคนเหล่านั้นได้ด้วยอย่างง่ายดายทีเดียวนะครับและบางคนก็ต้องยอมรับว่าพอพูดออกไปแล้วมันเรียกคืนไม่ได้และมันก็เป็นอาหารของพวกสื่อมวลชนเพราะว่าสื่อมวลชนก็ ต้องหาเงินครับและก็หาเงินด้วยวิธีการ หาข่าวและหาข่าวก็คือหาเรื่องร้ายๆหาเรื่องร้ายๆหาจากไหนครับจากคนร้ายๆเหมือนกันดังนั้นเองวิธีของเขาก็สามารถจะ ได้รับผลจากคนร้ายเหล่านี้ ในพระคัมภีร์ปากของซาอูลเป็นยังไงครับปากของซาอูลไม่เคยเห็นคุณค่าของพระเจ้านะครับตอนแรกเริ่มต้นนั้นดีแต่พอหลังจากนั้นก็เริ่มต้นไม่เห็นคุณค่าของพระเจ้าเมื่อออกไปรบ กองทัพของตัวเองกำลังกลับบ้านกันแล้วเพราะว่าซามูเอลไม่มาง่ายซามูเอลต้องมาถวายเครื่องบูชาก่อนแต่ว่า ซาอูลเห็นว่าคนกำลังกลับบ้านไปก็เลยมาถวายเครื่องบูชาแทน พระเจ้าทรงพระพิโรธครับและเมื่อ ซามูเอลถามเขาบอกอย่างนี้ครับว่า ข้าพเจ้าจึงว่าบัดนี้คนฟาลิสเตียมารบกับข้าพเจ้าที่กิลกาลข้าพเจ้าไม่ได้ทูลขอพระกรุณาจากพระเจ้าข้าพเจ้าจึงข่มตัวเองถวายเครื่องบูชาแทนที่เขาจะสารภาพผิดเขาบอกว่าเขาข่มตัวเองลงยอมทำในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำ และพระเจ้าก็ทรงตรัสว่าอาณาจักรของเขาจะต้องถูกแยกออกไปให้กับคนที่เชื่อฟังคำของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งปากของเขาก็พาไปอีกครับเพราะใจของเขาโลภเมื่อพระเจ้าสั่งให้ไปโจมตีอามาเลกเขาทำลายหมดครับยกเว้นอากักแล้วก็สัตว์ที่ดีที่สุด และมาบอกกับซามูเอลว่าเขาทำลายเรียบร้อยแล้วแต่ซามูเอลบอกว่าและเสียงที่ได้ยินน่ะเสียงวัวที่ได้ยินมาจากไหนเขาแก้ตัวครับเขาแก้ตัวบอกว่าพวกพลได้เก็บเอาทรัพย์ ของเชลยรวมทั้งแกะและโคส่วนที่ดีที่สุด จากของที่กำหนดให้ทำลายนั้นเพื่อนำมาถวายเป็นเครื่องสัตวบูชาแด่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านที่กิลกาลเขาแก้ตัวว่าประชาชนนี่ครับไม่ใช่เขาทำผิดแต่ประชาชนเป็นคนผิด นะครับเป็นคนแก้ตัวและสุดท้าย ไม้เรียวอยู่ที่ไหนครับอาณาจักรของเขาถูกแยกออกเป็นสองอย่าง ส่วนปากของคนที่สงวนคำของเขาไว้ก็คือใครครับมีในพระคัมภีร์มีมากมายหลายคนที่ปากของเขาขอให้พระเจ้าช่วยเขายกตัวอย่างเช่นผู้ชายคนหนึ่งครับในมาระโกบท9ข้อ24เมื่อเขาเองพาลูกมาหาพวกสาวกให้สาวกอธิษฐานเผื่อปรากฏว่าสาวกช่วยไม่ได้เขาบอกพระองค์ว่า บิดาทูลพระเจ้าว่า ข้าพเจ้าเชื่อที่ข้าพเจ้ายังขาดความเชื่อนั้นขอทรงโปรดช่วยข้าพเจ้าด้วยหมายความว่าเขายอมรับว่าตัวเองเป็นคนที่มีความเชื่อและมีความเชื่อน้อยเขาขอให้พระเยซูช่วยและคนที่เป็นปราชญ์แบบนี้ครับยอมรับความบกพร่องของตัวเองและขอให้พระเจ้าช่วยพระเจ้าก็แตะต้องรักษาลูกชายของเขาขอให้เราเป็นคนที่ริมฝีปาก เป็นริมฝีปากของคนที่เป็นปราชญ์โดยมีจิตใจที่เป็นปราชญ์ อย่าเป็นคนโง่เพราะใจโง่ขอบใจพรครับ